สวัสดีครับ คุยกันเรื่อง VPN มันอาจจะเป็นแค่ความเชื่อ หรืออาจจะใช้งานได้จริงในบางเรื่องนะครับ คุณผู้ชมหลายคนค้นหาคลิปนี้เจอก็อาจจะมาจากเกี่ยวกับ Facebook เป็นหลักนะ บัญชีโฆษณา Facebook หรือยืนยันเพจ หลายคนอาจจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับต้องเปิด VPN ใน Chrome เปิด VPN เปิดแล้วมันเป็นหน้าตาลักษณะยังไงในสถานที่ต่างๆบนโลกใบนี้นะครับ บัญชี Facebook เอกชัยเจริญจิตนะครับ อยู่อัมสเตอร์ดัม ยื่นบัตรประชาชนตรวจสอบยืนยันตัวตนทำโฆษณา Facebook หรือยืนยันเพจนะครับ เป็นความเชื่อ เปิด VPN สำเร็จหรือไม่ก็เข้ามาเช็คจากตรงนี้นะครับ หมายถึงตั้งค่า Facebook อ่ะไปไปดูพร้อมๆกันนะครับ การรักษาความปลอดภัยเข้าสู่ระบบนะครับ เช็คแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ไทยแลนด์นะครับ แล้วอีกบัญชีหนึ่งอัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์นะครับ การติดตั้งส่วนขยาย ถ้าติดตั้ง VPN Facebook เอกชัยเนี่ยอยู่ในส่วนขยาย Chrome Store จะไม่ส่งผลกับบัญชีผู้ใช้นี้ เห็นไหมไม่มีบัญชีผู้ใช้นี้ก็ล็อกอินอยู่ในประเทศไทยอยู่นะครับ เอออาจจะงงนิดนึงนะครับคุณผู้ชมสรุปว่าเราสามารถล็อกอินบัญชี Facebook พร้อมกันหลาย Google Chrome เนี่ยนะครับ แต่มันมีวิธีที่ปลอดภัยมากกว่านี้ก็คือการโคลนโคลนโปรแกรม Google Chrome บนคอมพิวเตอร์หลาย ๆ ตัวเออเป็นความเชื่อเปิดผู้ใช้งาน Chrome แบบนี้ฮะโดยการคลิกปุ่มเพิ่มด้านล่างนะครับ มันจะมีด้านล่างนะ มีปุ่มเพิ่มก็เพิ่มผู้ใช้งาน Chrome ของผมมีประมาณ ยี่สิบ กว่าผู้ใช้งานนะครับ ในแต่ละ Chrome คนละลูกเนี่ยอยู่คนละประเทศประมาณนี้นะฮะแต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยซีเรียสมากครับขยายความเพิ่มเติมนะครับ ติดตั้งส่วนขยายบางคนยังไม่ get ไง ก็ไปที่ Google Chrome Store ขออนุญาตเวิร์นเวิร์ส่วนนี้นิดนึงสำหรับคนใหม่นะครับ คล้ายกับ Google Play Store ในมือถือนั่นแหละ แต่ถ้าจะติดตั้งในคอมมันก็คือคลิกเข้าไป Google Chrome Store ปุ๊บ อ่ะ แล้วพิมพ์ช่องค้นหา VPN นะครับ กดค้นหาปั๊บ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ปลายปี หกสี่ ที่น่าเชื่อถือมีอยู่ประมาณเท่านี้ฮะ อ่ะ มีอยู่ประมาณ สาม ค่ายหลักๆ ค่ายที่สอง One Click ค่ายที่สาม Touch VPN ผมใช้ตัว Touch VPN นะครับ ก็คลิกติดตั้งได้เลยนะครับ คลิกเพิ่มใน Chrome แล้วมันจะ อ่ะ แล้วคลิกเพิ่มส่วนขยายแล้วมันจะโหลดตรงนี้นะฮะ ดูนะ เดี๋ยวมันจะมีโหลดเนี่ย อ่า นะครับ ลงตรวจสอบและติดตั้งอย่างอัตโนมัตินะครับ บนส่วนขยาย Google Chrome บัญชีผู้ใช้นี้ อ่า นะฮะ ชื่อว่าเจนวิทย์ปานเทพเนี่ย ติดตั้งส่วนขยายอยู่ แล้วนะครับ สัญลักษณ์ส่วนขยายแล้วคลิกปักหมุด นี่ไงครับ มันก็จะปักหมุดอยู่แบบนี้ อ่ะ ตอนนี้ผมว่ายังไม่ทำงานนะครับ ต่อให้คลิกบนหน้าเว็บนี้ยังไม่ทำงาน เราก็ควรที่จะคลิกไปดูตรงสัญลักษณ์ VPN ตรงนี้นะ แล้วคลิก Connect ตรงนี้น่าจะชัวร์กว่านะคุณผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวผม refresh นะ ตอนนี้ผมอยู่ประเทศไทยพอ refresh ปุ๊บ เป็นไง ลงชื่อเข้าใช้อยู่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีนะครับ ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ